อะค่ะ มาต่อวิดีโอเลยค่ะ Yellow Flame นี่นะคะ Yellow Flame เท่าไหร่คะ
Yellow Flame เอาไป350รวมส่งครับ
350รวมส่งนะคะ Yellow Flame ด่างเหลือง
ครับผม นี้ครับเอาไปไล่แดดได้ครับ
ไล่แดดเลยนะคะ สายไม้ด่างนะคะ สายไม้ด่าง มาเลยค่ะ สายไม้ด่าง
ผม
ดูนะคะ
ไปฝั่งนี้ครับอันนี้เป็นหูช้างครับ
หูช้างค่ะ
หูช้างเหลือง
ช้างเหลือง
ครับ
เหลืองเหลืองด่างๆสวยๆ
อันนี้ใบล่าสุด
เท่าไหร่คะ
ต้นนี้เอาไป450รวมส่งครับ
450รวมส่งค่ะ
อันนี้เป็นไม้ตอกุ้งครับ
ค่ะ กุ้งด่างค่ะ
กุ้งด่างครับใบใหญ่
กุ้งด่างใบใหญ่ๆ ใหญ่มาก
ไม้ตออันนี้ครับตาหน่อมีสองตาครับ
มีสองตาด้วยนะคะ
ครับผมมีสองตาต้นนี้เอาไป450รวมส่งครับ
450รวมส่งค่ะ
ครับผมใบใหญ่ๆ
ค่ะ
เดี๋ยวเอาข้างล่างก่อนก็ได้ครับ
เอาค่ะค่ะ เอามาค่ะ
อันนี้เป็นกอลิออซัมครับ
กอริออซัมนะคะ
เป็นตัว pink black ครับ
พิงแบ็ค
White vein pink black ครับ
ค่ะ
ใบใหม่ก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้
ค่ะ ดูสีชมพูสวย
อันนี้ฟอร์มนี้นะครับ3ใบ1หลอดเอาไป550รวมส่ง
550รวมส่งค่ะ
ครับผม อันนี้ก็เป็นกอลิแต่ว่าเป็นก้านกลมครับ
กอรี่ก้านกลมนะคะ
ผมเป็นฟอร์มกอเลยครับ
ค่ะ
ต้นนี้นะครับเอาไป850รวมส่ง
850รวมส่งค่ะ
ครับได้กระถางใหญ่เลยครับ
ค่ะ ฟอร์มสวยมาก
อันนี้เป็น
ฟอร์มสวยๆ
โล
อันนี้นะคะ
พาไลโซครับ
พาริโซ พาริโซใหญ่มาก
ครับผม เป็นไม้วางข้อครับ
ค่ะ สวยด้วย
ไซส์นี้น่าจะประมาณ4ปีครับ
ค่ะ
เลี้ยงมานานมาก
เท่าไหร่คะเนี่ย
ต้นนี้เอาไป200รวมส่งครับ
200รวมส่ง
ครับผมใบใหญ่
โอ้ย ดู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 
สำหรับคนที่แบบอยากเก็บใบใหญ่ๆ
ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ราคานะคะ ราคาไปได้แล้วนะ ค่ะ มาต้นใหม่ต้นใหม่
ผม อันนี้ก็เอาอีกต้นเป็น
ค่ะ พาริโซเหมือนกัน
พาราโซเหมือนกันครับมี
ค่ะ
1 2 2 3ยอดครับ
3ยอดค่ะ
ต้นนี้เอาไป200รวมส่งครับ
200รวมส่งค่ะ
ครับผม
พาริโซไม้ยอด
อะไรโซมายอดอันนี้ก็เป็น
ค่ะ
เพามานีอายครับ
พาวมณีอาย
เป็นตัว black face
ค่ะ
ครับผมใบ ใหญ่
Black Face ตัวนี้เป็น Black Face นะคะ
ครับผมใบใหญ่ใบหนาครับ
ค่ะ
มี4ใบต้นนี้จัดโปรจาก 1,500 เอาไป
ค่ะ
1,400รวมส่งครับ
1,400รวมส่งนะคะ น้องเขาจัดโปรให้แล้วนะ
ผม
ราคาแบบ
นะครับ อันนี้เป็น
รวมส่งกระถางใหญ่ๆค่ะ
ก้านแบนเหลือต้นเดียวครับ เพราะว่าเขาโดนฝนใบเขามีตำหนิเล็กน้อย
ค่ะน้องโดนฝนนะคะ
อันนี้เอาไป 150รวมส่งครับ
150รวมส่งค่ะ
ครับผม เป็นตัวก้านแบนครับผมก้านแบน
ค่ะ
ต่อไป
ก้านแบนหรือก้านกลมเขาเรียกก้านกลมหรือเปล่า
อันนี้เป็นก้านแบน
ก้านแบนค่ะ
เราจับก้านแบนครับผม
อ๋อค่ะค่ะ
ครับ ตัวนี้
มาค่ะ
ไปแถวบนครับ
กุ้งค่ะ กุ้ง
กุ้งวางข้อครับ
วางข้อ
อันนี้ใบที่หนึ่ง
ค่ะ
อันนี้เป็นใบเปิดใบแรก
หัวด่างด่างด่าง
ครับผม ใบใหม่เปิดมาด่างครับ
ด่างไหม
ด่างครับ แต่สียังไม่แห้งนี่ครับ
ด่างด่างทุกใบค่ะ สียังไม่แห้งนะคะรอสีแห้งนะด่างทุกใบนะคะ
ครับผม ต้นนี้เอาไป750รวมส่งครับ
750รวมส่งค่ะ
ครับผม กุ้งวันนี้เหลือ2ต้นครับ
เหลือสองต้นค่ะ ต้นนี้ก็ไม้บางข้อเหมือนกัน
ไม้วางข้อครับ
ค่ะ
นี่ครับ เปิดแท
ค่ะ
งยอดใหม่มาแล้วครับ
แทงยอดใหม่แล้วนะคะเท่าไหร่คะ
อันนี้เอาไป400รวมส่งครับ
400รวมส่งค่ะ
ครับผม อันนี้เป็นไทคอนเนื้อเยื่อครับ
ไทคอนเนื้อเยื่อค่ะสำหรับคนชอบเลี้ยงตัวเล็กๆนะคะ
1 2 3 ใช่ครับเอาไป
ราคาเบาๆ
ใช่ครับอันนี้เอาไป350รวมส่งครับ
เท่าไหร่คะ 350รวมส่งค่ะ
ครับ ข้างบนก็เป็นกอลิออซั่มเหมือนกัน
กอรี่ออซัมฟอร์มกอใหญ่ๆค่ะ
เป็นตัว พิงแบ็คครับ มี4ใบ1หลอด
ค่ะ
นี่ครับใบใหญ่ๆ
4ใบกับอีก1หลอดนะคะ
กระดูกสีขาวสวยครับ ต้นนี้เอาไป1,400รวมส่งครับ
นี่ค่ะ 1,400รวมส่งค่ะ
ครับผม
ไวโอลินไวโอลิน
ไวโอลินมีสองกระถางครับ
ไวโอลินมี2กระถางนะคะ
ครับกระถางที่หนึ่งครับ
นี่นะ
ตัวนี้ แทงยอดนะครับ แทงใบใหม่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้นนี้อยู่ที่ 1,300 รวมส่ง
1,300รวมส่งค่ะไม้วางข้อแทงยอดแล้วนะคะ
ครับผม จัดโปรให้เลยครับ
จัดโปรนะคะ
1,300 รวมส่ง
ราคาโปร
ต้นนี้ครับเป็นวางข้อเหมือนกันครับแต่ว่าใบจะใหญ่
ค่ะ ค่ะ
มีตำหนิเล็กน้อยครับที่ปลายใบ
ค่ะ
ครับผม ต้นนี้เอาไป 1,500 รวมส่ง
1,500รวมส่งค่ะไวโอลินนะคะ
ครับผม
ใบใหญ่ๆเลยนะ
จริงๆผมเช็คตาให้แล้วครับตาแทงแต่อยู่ข้างล่างครับ
ค่ะ อ๋อมีตาแล้วนะคะมีตาแล้วแทงแล้วรากเดินดีแล้วนะคะขอลูกค้าที่รับตำหนิได้นะคะตำหนิเล็กน้อย
ครับผม เช็คให้แล้วครับตาแทงแล้วครับผม ครับผม อันนี้ก็เป็น
ค่ะ
EP Marble ครับ
ค่ะอีพีมาเบิล
มีตำหนิ ที่ใบวาง
ค่ะ มีตำหนิตามนี้นะคะตามที่น้องแจ้งเลยนะ
ครับ ครับผม อันนี้เปิดมาแล้ว2ใบ1หลอดนะครับ
ค่ะ2ใบ1หลอดสวยๆเลยค่ะ
อันนี้เอาไป350รวมส่งครับ
350รวมส่งให้ค่ะ
นี่ครับ
ลายสวยๆ
ด่าง
ด่างๆสวยๆขาวๆ
สวยมากครับ
จั๊วๆอามาค่ะกวักใบโพ
กวักใบโพนะครับ ต้นนี้ฟอร์มกอมี2กอครับ
ค่ะ มี2 กอนะคะในกระถางนี้นะ
ครับมี 2กอ เป็นตัวด่างเหลือง
ด่างเหลือง
นะครับ
ด่างเหลืองค่ะ
ครับผมต้นนี้
เหลืองอลามนะคะ
เอาไป700รวมส่งครับ
700รวมส่งค่ะ
ครับผม
ดูนะคะ
ครับ ส่วน
มาหมดหรือยังคะ
เหลืออัลโบกับ
เหลืออัมโบนะ
เหลือสองกระถางครับอัลโบครับสี่ใบ
อัมโบค่ะ สวยมาก
อัลโบตัวนี้เป็นตัวคัดลายครับผมอันนี้
ค่ะ คัดลายมาแล้วเรียบร้อยงานเกรดพรีเมียมเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ด่างดีก้านขาวครับต้นนี้อยู่ที่
เท่าไหร่คะ ค่ะ
1,550 รวมส่ง
1,550 รวมส่งนะคะ
ครับผมจัดโปรให้เลยครับ
จัดโปรค่ะ โปร
ต้นหนึ่งเป็นไทคอนครับผมเป็นไทคอนนะครับเป็นเนื้อเยื่อครับ
ตลาดแตกนะคะ ไทคอนค่ะ ไทคอนเนื้อเยื่อนะคะ
มีตำหนิที่ใบนี้หนึ่งใบนะครับ
ค่ะมีตำหนินิดหน่อย
หลอดใหม่มาแล้วครับ
ค่ะ
หลอดใหม่มาแล้วอันนี้เอาไปราคาโปรครับ750รวมส่ง
ราคาโปรโมชั่นนะคะ 750 รวมส่งนะคะ
ครับผม
กระถางใหญ่ๆไทคอนนะคะ
ครับผมครับ
ใหญ่มากเลยนะ น้องได้อะไรหรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้
ครับผมวันนี้
<laughs> น้องจัดโปรให้
<laughs> วันนี้มีประมาณนี้ครับ
โปรแบบนี้ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ขอเบอร์โทรหน่อยค่ะ
ครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ add ไลน์ได้ก็คือเบอร์
ค่ะ
095
095 ค่ะ
425 2826 ครับผม
425 2826 นะคะ add ไลน์ได้นะ หาน้องเลยนะ N-TREE นะคะ
ทักหาได้ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณ